รีวิวการตอกเสาเข็มที่ดีต้องทำยังไง ไปดู center เสา ว้าว พอดีเป๊ะ Very good มีดิ่งไว้โชว์ โอ้โห อย่างเท่ ขึ้นดิ่งเลยพี่ ลากเข็มอย่างแรง เข็มแซงคนคุม ไปแล้ว เสาเชื่อมแบบนี้ บอกเลยลูกพี่ very good ตอกเสาอย่างนิ่ง เสาดิ่งอย่างตรง ตรงไหน จบเช็คงาน อลังการค่าโบ ผ่าน จากการทำงานต้องสู้ด้วยนี่เลย สปอนเซอร์ เย็นๆ ชื่นใจ เอาเรื่อง